ผู้ไม่เสื่อมจากสัทธรรม ธัมมาราโม ธัมมรโต ธัมมังอนุวิจินตยัง ธัมมัง อนุสรังภิกขุ สัทธัมมานะปริหายติ ภิกษุผู้ยินดีในธรรม มีธรรมเป็นที่ยินดี คิดถึงธรรมระลึกถึงธรรมอยู่เนืองนิด ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม การยินดีในธรรมก็ตาม ความระลึกถึงธรรมอยู่เนืองๆก็ตาม เป็นคุณสมบัติของท่านผู้ใคร่ธรรม ผู้ใดใคร่ธรรมอยู่สม่ำเสมอ บุคคลนั้นย่อมต้องเห็นธรรมไม่วันใดก็วันหนึ่ง ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระตถาคต สมดังพระพุทธพจน์ว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา บุคคลผู้ใคร่ธรรม ย่อมไม่เสื่อมจากธรรม ย่อมเจริญรุ่งเรืองโดยส่วนเดียว สมดังพระพุทธภาษิตว่า ธัมมกาโมภวังโหติ ธัมมเทศสีปราภโว ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ดังนี้ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณวัดเชตวัน ทรงปรารภพระธรรมารามเถระมีเรื่องย่อดังนี้ ความว่า เมื่อพระตถาคตเจ้าทรงปลงพระชนมายุสังขารว่าอีก3 เดือนแต่นี้ไป พระองค์จักปรินิพพาน ดังนี้ภิกษุทั้งหลายพันรูปเที่ยวแวดล้อมพระองค์ปรึกษากันอยู่ว่าพวกเราจะทำอย่างไรหนอ ภิกษุรูปหนึ่งนามธรรมาราม ไม่ยอมรวมกลุ่มกับภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุทั้งหลายถามถึงความรู้สึก เกี่ยวกับเรื่องการปรินิพพานของพระศาสดา ท่านไม่ได้ให้คำตอบแต่ประการใด แต่คิดว่า อีก3 เดือนข้างหน้า พระศาสดาจักปรินิพพานแล้ว เราเป็นผู้ยังมีราคะอยู่ เราจะพยายามเพื่อบรรลุพระอรหัตผล ในเวลาพระศาสดายังทรงพระชนอยู่นั่นเอง เพื่อเป็นการบูชาพระองค์ ท่านธรรมารามคิดดังนี้แล้วก็เป็นผู้เดียวเท่านั้นในอิริยาบถต่างๆนึกถึงระลึกถึงธรรมที่พระศาสดาทรงแสดงแล้วไม่ยอมรวมกลุ่มคลุกคลีกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหลายรูปกราบทูลพระศาสดาว่า พระธรรมารามไม่ได้มีความเยื่อใยในพระองค์เลย พระทศพลให้เรียกพระธรรมาราม เข้าเฝ้าตรัสถามถึงเหตุผลที่ประพฤติเช่นนั้น เมื่อทรงทราบแล้วทรงอนุโมทนา สาธุการว่า ดีแล้วดีแล้ว ภิกษุที่มีความรักความเคารพในเราจงประพฤติอย่างธรรมารามเถิด ภิกษุทั้งหลายผู้ที่บูชาเราด้วยของหอมระเบียบดอกไม้หาชื่อว่าบูชาเราจริงไม่ ส่วนผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม จึงชื่อว่าบูชาเราแท้จริง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ธรรมาราโมธรรมระโตเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนา พระธรรมารามได้บรรลุอรหัตผลแล้วแล